ทุกคนครับก็ขอช่วยอะไรหน่อยนะ เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆยังไงเล่า <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์ให้นะครับผมเพราะการกดไลค์ครั้งนี้ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับและยังมีอีก 72% ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันได้นะครับ ไปรับชมคลิปกันเลย
ดูเออ
เสียงใครอ่ะ
ตื่นได้แล้ว
เสียง ลุงไปไหนอ่ะ
ยะเอ๋ฮะฉันอยู่นี่ข้างหลัง
บ้าเอ้ยลุง
เออ
เดินได้แล้วเหรอนั่นอ่ะ
ใช่ ใช่ลุงเดินได้แล้วดูนะอึบ อึบ อึบ
โอ้ยังไงก็ยังเดินไม่ได้ลุงเอ้ยกลับไปนอนไป
อ้าว
แม่พักผ่อนมาตั้ง7
โอ้ยโอ้ย
เดือน
โอ้ กว่าขยับมาตรงนี้ได้1 ชั่วโมงเลยนะ
รู้ไหม ลุงคนดูถามหาแทบแย่พวกเราอ่ะ
ใช่เหรอ
พวกเราดังแล้วนะเนี่ยลุงรู้ไหมเนี่ย
นอนนอนเงี้ย <chuckles> โอ้ดังแล้วเหรอ
หายไปตั้ง7 เดือนแม่งกลายเป็นคนดังเฉย
<chuckles>
แต่นี่เรารอมานานแล้วนะลุงนะเพื่อไหร่พวกเขาสองคนจะกลับมาสักทีอะคีปเปอร์กับเอนเดอร์อะ
เออ เออนั่นน่ะสิหายไปไหนแล้ว
มีโทรศัพท์ติดต่อเข้าไปไหม
มีแต่ค้อนนะเจ้าหนู
อ่า
เฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ย พูดปุ๊บมาปั๊บเลยอะ
อ่า
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
คุณคีปเปอร์เอ้ยไม่ใช่คุณเอนเดอร์
ไม่เสถียร
ว่าไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เกิดเรื่องใหญ่แล้วฮะ
เฮ้ยนายมีแผลอะไปโดนอะไรมาโอ้ย
เดี๋ยว
ฉันโดนไอ้พวกฮิโรบะทำร้ายน่ะตอนนี้คิปเปอร์ก็
ฮะ
อ๋อ
โดนจับตัวไปแล้ว
ลุง
เออ โอ้เสียงอะไร
เดี๋ยว โดนจับตัวที่ไหนอะครับ
อยู่ข้างบนน่ะตอนที่ฉันกำลังเดินออกไปอ่ะฉันโดนพวกมันล้อมรอบโจมตี
เอาเป็นว่าคุณ เดี๋ยวมันอยู่ข้างบนเราแล้วเหรอคุณเอนเดอร์เปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์
เฮ้ยเดี๋ยว
ใช่
ก่อนเร็ว
อ่ะโอเค
ลุงรีบทำแผลเขาก่อน
มากันเร็วแท้ โอ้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 ย
เปลี่ยนร่าง
อึบ
เป็นมนุษย์ก่อนครับลุง เฮ้ยอ๋อ เอ้าทำไมกลายเป็นร่างนี้อะ
อ้าว
อ่ะ เหมือนว่าฉันจะกลับร่างเดิมไม่ได้แล้วล่ะ
ชิบหายแล้วเอาไปว่าไปพักก่อนเร็วๆลุงทำพวกยาเป็นไปเนี่ย
โอ้ โอ้แย่ละ
เอายาที่ลุงเจ็บตอนนั้นเอาให้เขากินก่อนเร็ว
โอ้ย ยานี่เหรอ
ได้ไปเดี๋ยว
ยาเนี่ยนะ
ชิบหายคุณหมอคีปเปอร์ก็ไม่กลับมาด้วยโอ้ยแย่แล้ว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  มียาอะไรอยู่ในกล่องไหมลองหาหน่อย
ไม่นะ
แย่แล้วเอ้ย ผมมียาด้วยว่ะ เอ้าคุณนี่เขาให้ไว้อ่ะ นี่ดิลุง
นาย
โอ้
รักษาด้วยนะ ผมต้องดูไหมเนี่ย
โอ้ โอ้
มีการผ่าตัดอะไรอย่างงี้ไหม
เดี๋ยวกระดกกินก็ได้อย่างเงี้ย
อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกิน
เอ้ย โอ้ยเงา
เออ
โอ้ไม่
เอายาให้ฉันสิ
โอ้อ้าวเหรอ
จะกินเองทำไม
โอ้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 
ดีนะผมมีอีกขวดหนึ่งผมมีอีกขวดหนึ่งมีอีกขวดหนึ่ง
โอ้โอ้
เอา
โอ้สว่างสว่างเอ้ยทิ้งยังไงโอ้ย
เฮ้ย
ตาสว่าง
โอ้ยแม่
เออ
แก่กันแล้วลืมทุกอย่างเลยจริงไหม โอ้เป็นยังไงบ้างครับ
เออ
ดีขึ้นแล้ว
เราต้องไปช่วยเขากัน
โอ้สุดยอดเลย
ใช่
เดี๋ยวเจ้าหนูเดี๋ยวนะ
อ่ะ
เดี๋ยวนะเจ้าหนู
ว่า
อยู่ๆก็เดินได้โอ้
เอา
เอา
เดี๋ยวกินยานั้นเข้าไปคือเดินได้เลย
โอ้ยโอ้ยใช่
โอ้ยใจเย็น
โอ้
ใช่ใช่
ครับ
โทษโทษ
เอา
เออไปลุยกับมันเลยชักมาเยอะแล้ว
ลุงจะไหวไหมเนี่ย
โอ้ไหวแน่นอน
แล้ว
100%
ลุงคนนู้นจะไหวอีกไหมอ่ะ
ไหวไหวไหว
อ้าว โอ้ย แขนไปเลย
โอเค
นะ
เราพร้อมที่จะไปสู้กันแล้วไปกันเถอะไปช่วย creeper
ไปเลย
โอเค
กัน โอ้โหแต่ก่อนที่จะไปขึ้น
โอ้ย
creeper ขึ้นน้ำยังไม่เดี๋ยว
โอ้โอ้ โอ้โฮ โอ้โฮ
คุณเอนเดอร์ดูให้หน่อยว่าข้างบนมีอะไรบ้าง
เดี๋ยว เจ้านายกลัวน้ำนะ
โอ้โหเยอะเกิน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไม่รู้อย่าลืมใส่ชุดด้วยนะ
ใส่ชุดเหรอลุงใส่
โอ๊ย
ใส่ชุดใช่
ชุดยังเนี่ย
ชุดยังเลยอะเออ
อ๋อ อีกนิดเดียวลุงเอ้ยทนอีกนิดนึง
อ๋อ
เราจะใส่ชุดตรงนี้เลยไหมเนี่ย
โอ๊ยใส่ยังไงอะ
นี่ไง
มันจะได้ไหมเนี่ยเดี๋ยว
นี่ นี่
คุณเอนเดอร์ระวังด้วยนะครับ
โอ๊ย ขอกินน้ำหน่อยยำๆๆ
โอเค
เขาเพิ่งบาดเจ็บเองทำไมเขาแข็งแรงขนาดนั้นอ่ะหรือน้ำยาน้ำยาอะไรเนี่ย
เออ
บ้า
มันเป็นน้ำยา heal อะนะ
โอ้ลุงงี้ให้ลุงมึกตั้งแต่เดือนแรกแล้วนะ
เออ เออ
บ้า
ยาพักผ่อน
โอ้ยลุงเต็ม
เฮ้ยเออโอ้โอ๊ยตกใจหมด
ใส่ชุดก่อนใส่ชุด นี่พลังฮีโร่มาแล้ว
เฮ้ยใช้ มาแล้วเหมือนกันอะนี่เห็นไหม
โอ้ใส่ชุดเพชรเลยละเดี๋ยวจะขึ้นยังไงวะเนี่ยลุง ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ปะ
เออ โอ๊ยเดี๋ยวฉันหนูทำอะไร
เดี๋ยวลุงผมหายใจไม่ออกแล้ว
อ๋อ เออโอ้
หนูรีบขึ้นมายัง
ขึ้นมาเลยก่อน
เออ
เนี่ย
ผมขึ้นไปไม่ได้แป๊บนึงนะ
ว่า เออ
ตรงนี้ได้ปะตรงนี้
เออ
เดี๋ยวลุง
เดี๋ยว
รอผมแป๊บนึงนะ โอเคได้ตรงนี้ผมว่า
เออ
วิ่งก่อน
เออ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 
โอเค
เอานี้เอาเร็วฉันมีแอปเปิลอยู่
ไปแล้ว
เอามาเลยครับ แล้วทำไมมันมาล้อมพวกเราอ่ะ
เฮ้ยฉันขอ
นี่ไง
แปลงร่างก่อนแล้วกัน
มันเอาผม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 
เอา
อุ๊ยโอ้
โอ้ย
ทำอะไรเออ ทำอะไร
ฆ่ามันเลยครับคุณ
นี่ไง
เออ
เอนเดอร์
เออ
นี่
เออ
มาแล้วฮ่า
อ๋อ
ใจเย็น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 
ๆเออ
นี่ก็
มาแล้วเออ
มาดิครับ ไม่ได้สู้นานก็จริงแต่ยังเก่งเหมือนเดิมเฟ้ย
มาแล้ว เออ ยังเก๋าอยู่เออยังแน่นเออมาดิ
เออ
นี่ นี่
เออโขกโขกโขก
นี่ นี่นี่
โขก
เข้ามาอุ้ย
เออ มาดิ เออ
เอาเลยครับท่านลุงจัดการ
แฮมเม
นี่นะ
มัน
อร์
โอ้ยลุงนี่ยังแน่นเหมือนเดิมเลยนะแล้วลุงเอนเดอร์เป็นยังไงบ้างเนี่ยคุณเอนเดอร์ไหวไหม
เออ เออนี่ฮ่าๆ
ไหวอยู่ไหวอยู่
โอ๊ยๆๆๆ
โอเค
นี่
โอ๊ยๆ
โอ้ยมันเยอะเป็นบ้าเลย
มาๆ โอ๊ยโอ๊ยโทษที Ender ฉันตีโดนนาย
ผมจะตาย
นี่นะ
กิน มาเลยเจ้า
เออเออ
นี่
เออ
โอ้ศพเพียบเลย
ชิบหายแล้วสี
โอ้
มาดิ
หนึ่งเหรอ
เออ
เยอะมันมาจากไหนกันเยอะเนี่ย
ใช่มาจากที่ไหนเนี่ย เฮ้ย
ไหนคุณเอนเดอร์บอกว่า
เหมือนว่ามัน
มาช่วยแล้ว
เขาส่งมาไม่ใช่เหรอ
เออ
ใช่ใช่ลืมกินยาลืมไปหน่อย
เออ
มันมีผล
อืม
ไอ้
ข้างเคียงด้วยเหรอวะเนี่ย
อะไรมองอะไรเออมองอะไรมองอะไรเออ
โอ้ยอันนี้มันเนียนมันเนียนมันเนียน
เออ มองอะไรเนียนเหรอเนียน
เฮ้ยจะเห็นด้านบนตัวนี้ไหมจัดการมาก่อน
โอ๊ย โอ้ เฮ้ยขึ้นไปได้ยังไงเนี่ยเอา
นี่นะ
นี่
ลงมาเออโอ๊ย <chuckles> เดี๋ยวเจ้าหนูยิงโดนใคร
โอ้ยขอโทษครับ แล้วไอ้พวกนี้คืออะไรอ่ะเนี่ย อ๋อไม่ใช่มันเนียนมันเนียน
มันเนียนมันเนียน
เอามันเดียว
มันเนียน
มันเนียน
มันเดียว
มันเนียนโอ้
แหม
หมดยัง
เออ ขอเบิ่งดูก่อนนะขอเบิ่ง
มีอีกปะ ได้ปะได้ปะ
ไม่มีอะ หมดแล้วมั้ง
โอเคหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ย
ไปเราควรไปช่วยเขาเลย
โอ้
เดี๋ยว
แวบ
เอ้ย
ประตูอยู่ทางไหนแล้วเราเคยไปกันใช่ไหมตอนนั้นอะ
อ่า เอทางไหน
เออ
อ่ะ
ไอ้บ้าเอ้ยเราแล้วประตูมันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ไหนคุณเอนเดอร์บอกคุณเอนเดอร์ไปเจอ
โอ้ยโอ้ย
โทษทีโทษที
ไง คุณจำอย่าบอกกินยาแล้วลืม
เออใช่
แล้ว เอายังไงคุณซอมบี้เราควรที่จะ
<chuckles> อย่าให้ลืมนะ
เอ
ตีเขาหน่อยให้จำได้ไหม
โอ้ยไปเอาหายไปละ
นี่คุณเอนเดอร์
เอ๊ะเดี๋ยว
ฮะ
กินกินอะไร
คุณแปลงร่างเป็นคนหน่อยเผื่อจำได้อ้าว
แป๊บนึงนะ
เออ
ทำไมเป็นได้แค่ร่างนี้เนี่ย
อ่ะเนี่ยแต่ละ
เฮ้ย เย้แค่เก่ามาแล้วโอ้โหไม่ได้เจอนานเลยหน้าท่านลุงเนี่ย
เดี๋ยว เอ้ยกินกินคุ้นๆอ้าว
ฮะ
กลับได้ไงเนี่ย
แล้วลุงทำไม่ได้แล้วเหรอ
เออเพิ่งกลับได้เมื่อกี้
เออ อ๋อนี่ยังมืดอยู่ใช่ไหมโอเคฉัน
มันจะเช้าแล้วนะ
ใช่
ทำได้นะ แวบ
เอ้ยโอ้โหไม่ได้เจอหน้านาน
เป็นไง ถอด
ผมทำได้ไหมเนี่ย
เท่
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
น่า
ไม่ได้ไม่ได้
ผมยังไม่มีร่างที่แท้จริงนี่หว่า
เออ
โอ้ย
น่าจะไปทางไหนสักทางหนึ่งนี่แหละ
เอาไปขับรถหาก่อนไหมลุง แต่ว่ามันมาเร็วขนาดนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
อ่ะได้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 
เอา
เดี๋ยวมันมีแค่สองคันอะ
อ่ะ
ผมว่าคุณเอนเดอร์น่าจะ
อ่ะ
warp ดีกว่าไหม
อ่ะได้ได้ได้
เราควรที่จะไปดูตรงไหนดี
สักทางนะเจ้าหนู
ทางนี้ปะ บนเขาปะเนี่ยอาจจะเฮ้ยรถจะพัง เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
ทำไมมีไฟตรงนั้นด้วย
เดี๋ยว
ถอยหลังครับ
ตรงไหนนะ
เฮ้ย
เอ๊ะอะเด
เอ๊ะ
มันมาสร้างไว้ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ดูนี่นะ
เอ๊ะ ปีบปีบ
ให้ผมเข้าไปดูด้วยไหม
เอองั้นได้งั้นเดี๋ยวฉันเข้าไปก่อนแล้วกันนะ
ได้ครับ
โอ้ยอยากดูด้วยอะอยากดูด้วย อ้าว
อ้าว
ไปซะแล้วไปด้วยแล้วกันเออ
ได้ครับ อ้าว
โอ้ทางโล่งโล่ง
โอ้ย ปวดหัวชะมัดเลยให้มากว่าจะมาถึงดิ
แม่แม่แม่โอ้ไม่มี โอเค
งั้นเดี๋ยวฉันตามดูไปก่อนแล้วกันนะจะนำทางดูให้
โอ้ที่คุ้นๆจังเลย
จะดีไหมเนี่ย เราเคยมากันแล้วนี่ที่นี่ นานมากเลยนะเนี่ย
ไม่รู้ว่าฉันลืมอ่ะ
จำไม่ได้หรือ ตรงนั้นมีคนอยู่อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวใคร
ให้ เขาคุยกันก่อนแล้วกันนะ
เออฉันกลัว
ยังไงเดีย ผมจะเนียนกับคุณไหมเนี่ยคุณเอ้ยผมก็เนียนได้นะเอ้ยเนียนกันผมจริงๆแล้วผมคือ
เออ เออ เนี่ย
skeleton นะ เนียน
ซอมบี้เกิดในนี้ได้เหรอ
เอาหน้าเนียนได้มันเป็นญาติเดียวกับซอมบี้
เออ
pigman จำไม่ได้เหรอ
เออมันเนียนนะอ่ะนี่
เราคุยกันเสร็จยังวะเนี่ย ถ้าเขากวักมือเมื่อไหร่ก็ควรไปตอนนั้นเอ้ย
โอ้ยโอ้ยตกใจ
บ้าเอ้ยแม่ง เป็นยังไงครับ
<laughs> มาเร็ว
เป็นยังไงบ้าง
ก็ <coughs> น่าจะเป็นฐานทัพของฮีโร่บายนะ
เอาแล้วคุณเขาไม่สงสัยคุณเลยเลยเนี่ย
ที่เนี่ย
เออใช่ๆ
อ่าไม่หรอก เพราะฉันไม่ได้เป็นเอนเดอร์แมนอ่ะ
งั้นก็เดินนิ่งๆไปแล้วกันนะ
เออโชคดีหวัดดีหวัดดี
โอ้ยทำไมตรงนี้มันดู
เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
พังจังอะ
เอ๊ะ
อืมสิ
เอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เจ้าการ
ฮะ
ไป
คุณลองดู
เดินไปโอ้ถอยหลังดีกว่า
เอายังไงดีคนที่เราเคยคุยใช่ไหม
ใช่
ฉันใช่ฉันจำได้
เขาเป็นคนดีหรือคนชั่วแล้วผมจำไม่ได้แล้วมัน 7 เดือนแล้ว8 เดือน9 เดือน
เอ๊ะ เอ่อ มัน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  เออชั่ว
เอายังไงก็ ลองเอาหาอะไรไปแลกกับเขาดูไหม
เออเจ็บ อ่ะได้ได้ได้
มีอะไรมามีทองไหม
งั้น ลองดูแล้วกัน
อ้าว
ท่านครับ ฮัลโหล เอ้า
เนี่ยอะไร
ท่าน
อ่ะ
ไอมีอะไร
เราควรคุยกับเขา
พิซซ่าไหม
เอ้ยเขาชอบพิซซ่านี่หว่า
ฮะ พิซซ่าเหรอ มันคืออะไรอะฉันไม่รู้จัก
พิซซ่าไหม
พิซซ่าของอร่อยจากโลกครับ
มันเป็นของกินอ่ะ
ไอ้ขอชิมหน่อยดิ
ใช่
เอาไปให้เขาชิมเลยนะ
อ่ะ อย่าวางให้
ไอ้
เป็นไงติดใจปะโอ้โหติดใจเลยหันมาถึงกับหัน
เออกินพิซซาด้วย เฮ้ย
อ่ะอ่าน่าจะอร่อยยำยำยำ
<laughs> อ่ะนี่น้ำด้วย
ถ้างั้นผมมีของที่จะแลกเปลี่ยนนะครับคุณใช่พิซซ่าทั้งถาดนี่แต่ว่าคุณช่วยบอก
อ่ะ
สถานที่ ที่ creeper โดนลักพาตัวไปหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ ได้มาผิดที่แล้วอะนะ
เอ้า
อ้าว
ทำไมผิดที่อ่ะ
คิปเปอร์ไม่โดนลักพาตัวอยู่ที่นี่หรอก
เอ้าแล้วไปที่ไหนอ่ะ
อยู่ประตูดีเอ็นนะ
ดีเอ็นเลยเหรอใครจะไปไหววะนั่นอะ
ได้ เนี่ยไอ้หมอเนี่ย เห็นไหม เนี่ยมือใหญ่ๆเนี่ย
แบบเด็ดแบบ
ฮะ
บ้านเกิดคุณนี่เฮ้ยคุณลืมมาแล้วเหรอ
เอ้าใช่เหรอ
ก็เอนเดอร์แมนเขาเกิดมาจากที่
ฉันลืม
The End นี่
เออบ้าน
สักทีฉัน
ใคร
กินยาเมื่อกี้ไปก็ลืมหน่อย
คุณนี่ลืมทุกอย่าง
ประตูอะไรนะโอ้
ไปเถอะคุณซอมบี้เร็ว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 
อ่ะ
เราควรที่จะรีบไป จากที่นี่ก่อนนะถ้าลูซิ
เอา
อ้าวไปไหน
เฟอร์คนนั้นมาอีกเนี่ยอาจจะอันตรายได้ไปเร็วเร็วเร็วกลับไป
ฉัน
โอเค
ฉันฉันขอไม่ร่วมแล้วกันถ้า Lucifer มานะ
ผมไม่เอาแล้วผมก็ไม่เอาเหมือนกัน ไอ้บ้านนั้นสู้ยากจะตาย
ถ้าไม่อยากขาขาด
กดดูรีบไปไหนก็
เฮ้ยเจ้าหนูวิ่งเร็วจังเลย
ผมมีพลัง skeleton ครับ
รอด้วย รอด้วย
ไปแล้ว โน่กลับอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
ที่ไหนเนี่ย
ที่นี่มาที่
เออ
ที่เรา
โอ้ย
คุณลืมทุกอย่างจริงๆเราโดนนี้เราไป
โอ้ย
ใช้ดินทับที่นี่ไงจำได้ปะ
ใช่เหรอ
โอ้
ใช่ที่เขาถล่มทรายลงมาทับพวกเราแล้วก็ช่วยคุณไงจากที่นี่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
จำได้ปะที่คุณโดน
อ๋อ
เออ
ลักพาตัวไปห้องนั้นไหม
อ๋อ
โอ้ย
เออ ไม่รู้อะทางไหนอะ
ที่นายพูดไม่ได้อะ
ทำไมคุณ เดี๋ยวคุณ
จำได้นะ
เฮ้ยคุณซอบี้คุณอันนี้ไงผมว่ามัน
เอ๊ะเดี๋ยว
ไปเดี๋ยวนะคุณไอฮีโร่เอ็นเดอร์แมนผมขอคุยอะไรนี่
โอเคได้ได้
ไอ้คุณซอบี้เร็ว ผมคิดว่าเขาแปลกๆเว้ย
มาแล้วไอ้
ทำไมเขาลืมทุกอย่างจริงผมว่าไม่ใช่เขาไม่ใช่เอนเดอร์แมนเว้ย
Enderman นะ อืมอาจจะเป็นยาตัวนั้นก็ได้นะแกจะไปรู้
ผมคิดว่าเขาน่าจะ
เออ
คือไอ้พ่อมดคนนั้นอะแต่มันเปลี่ยนร่างเป็นไอ้นี่ไงเอนเดอร์แมนไง
อ๋อ
เขาจำอะไรไม่ได้เลยเห็นไหม
นั่นน่ะสิ
ผมคิดว่าเขา
ถ้าเจอหน้าฉันเขาจะทักทายก่อนนะ
ใช่ใช่ ไปยังไงดีอะ
เออเงียบๆไว้แล้วกันนะ
เราควร เนียนต่อไปนะ ผมว่าเอนเดอร์แมนตอนนี้โดนจับไปพร้อมกับ
ใช่ใช่
creeper นั่นแหละ
เออโอ้โอ้โอ้รอ
อ้าว
โอ้ยพระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว
สวัสดีครับ
อ๋อ อ่ะโอเค
เราจะไปที่ไหนกันเหรอเนี่ย
ใช่ ใช่ฉัน
ก็น่าจะต้องไปในโลกดีเอ็นแหละ
โอ้โฮฉันไม่เคยแตะมาก่อนเลย
โลดีเอ็นเหรอ
อุ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยใจเย็น
ยายจำสิ
โอ้ย
โอ้
ไปกันเถอะ
โอ้ เอ๊ก็แหลมเหมือนกันนะเนี่ย
ได้ได้ได้
ว่าแต่แฟนคุณชื่ออะไรเหรอคุณเอนเดอร์
ฮะ แฟนฉันเหรอ
ใช่
ชื่ออืมไม่บอกแล้วกันนะ
ไม่บอกหรือจำไม่ได้กันแน่เนี่ย
เออเออ
ก็จำไม่ได้แหละ
นั่นไงคุณซอมบี้ผมบอกแล้ว
อะไรนะฉันลืม
เขาจำชื่อแฟนเขาไม่ได้ด้วยเห็นไหม
อ๋อใช่ๆๆโอ้
เราควรลองถามอะไรเขาที่แบบ เขาตอบไม่ได้ดูไหม
อ้อได้เดี๋ยวเราถามชื่อฉันดูนะ
ลองดู
เอ้โย่เพื่อน Ender
ว่าไง
นายจำชื่อฉันได้ไหม
เออ นายชื่ออะไรนะฉันลืมละ
เออ
คุณลุงลืมชื่อเพื่อนสนิทของคุณลุงเนี่ยนะ
เออน้อง ชื่อ
ฮะก็ฉันกินยาตัวนั้นไปฉันก็ลืมน่ะ
เออ เออฉันก็ลืมช่างมันเถอะ
เนี่ยยาตัวเนี้ย
จ้างไปแล้วกันนะ
อี
คุณลุงเอ็นได้จะพาพวกเราไปที่ไหนต่อนะผมลืมเมื่อกี้นะลุง
ฉัน
DN จริงเหรอ
มอง งั้นเดี๋ยวฉันคิดว่าน่าจะทางนี้นะงั้นเดี๋ยวรออยู่ข้างบนนี้ก่อนเดี๋ยวฉันจะดูให้ว่ามีประตูหรือเปล่า
เจ้าหนูเห็นไหม
ป่าเอ้ย
ยังลืมชื่อฉันเลย
ผมว่าไม่ใช่แล้ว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 อันนี้มันไม่ใช่แล้ว เราควรเอาไงกับแผนนี้
ใช่ๆๆ
เราควรวางแผนนั่นเร็ว ก่อนที่เขาจะมา
เอออย่างฉัน ชื่อสมปองแล้วกันโอเคไหม
แล้วทำไมเขารู้ว่าทางประตูมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมเขาเป็นคนทำ
โอ้โอ้น่ากลัวเหลือเกินเดี๋ยวต้องถามเจ้าหมูแถวเนี้ย
ลองถามมาดูว่าตรงแถวนี้มีไอ้ เกี่ยวกับประตูนั่นไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้เฮ้ยโอ้ โอ้เจ้าหมู ขออยู่เป็นเพื่อนด้วย
ไม่เอาผมรอผมด้วยดิ
เออเออ เออ
เฮ้ย
เออ
โอ้
อ่ะ
โอ้รอเออ
บ้าเอ้ยนึกว่าผี
ฉันเจอประตูแล้วฉันเจอประตูแล้วไป
อยู่ที่นี่เหรอ
สวัสดีเจ้าหมู
ลงไป ใช่
เฮ้ยไปเดี๋ยวนะที่นี่มันคุ้นๆไม่ใช่ เราจะไปที่นี่กันจริงๆเหรอครับ
เออ
ใช่ละ
เอ๊ะทำไมที่มันแปลกๆจังเลย
ไป
เดี๋ยวคุณลงไปก่อนก็ได้ได้
งั้นเดี๋ยวฉันนำก่อนเลยกัน นะ
อาๆลง
ยังไงดีอะ
เออจะไม่ลงออกไปแล้ว
ใครจะไปหลงไว้บ้าเอ้ย
<chuckles>
เฮ้ยแต่เราต้องไปช่วยพวกเขากันนะ
เออไอ้เหี้ยนั่นก็ต้องเนียนต่อไปแล้วกันไปๆๆ